สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาทำเค้กกล้วยหอมข้าวโอ๊ตสูตรคลีนที่เหมาะกับคนที่กำลังลดน้ำหนักกันค่ะ สำหรับเค้กกล้วยหอมสูตรนี้เนี่ยปอยใช้เวลาลองผิดลองถูกมาประมาณสองอาทิตย์เลยนะคะ จนได้สูตรเค้กกล้วยหอมที่รู้สึกว่าอร่อยก็เลยอยากจะมาแชร์กันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่เยอะนะคะ มีกล้วยหอมหนึ่งลูก ไข่หนึ่งฟอง นมอัลมอนด์เล็กน้อย ผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือชมพู น้ำตาลหล่อห้างกล้วย แล้วก็ตัวข้าวโอ๊ตค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกเนี่ยเริ่มจากเอากล้วยหอมมาบดก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใส่กล้วยลงในชามแบบนี้แล้วก็ใช้ส้อมบดได้เลยนะคะ หลังจากที่บดกล้วยจนละเอียดเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ข้าวโอ๊ตลงไปนะคะ ปอยจะใส่ไปประมาณหกช้อนก่อนค่ะ ใส่มากหรือน้อยเนี่ยก็แล้วแต่ปริมาณกล้วยของเรานะคะ ว่าลูกใหญ่หรือว่าลูกเล็ก หลังจากใส่ข้าวโอ๊ตลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่ข้าวโอ๊ตกับตัวกล้วยเข้ากันดีแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ หลังจากใส่ไข่แล้วก็ผสมให้เข้ากับข้าวโอ๊ตแล้วก็กล้วยเลยนะคะ หลังจากที่ใส่ไข่ลงไปแล้วตัวส่วนผสมจะเหลวขึ้นนะคะ เดี๋ยวปอยจะเติมข้าวโอ๊ตอีกนิดหน่อยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเดี๋ยวปอยจะเติมนมอัลมอนด์ลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือชมพูค่ะ จะเป็นเกลือฮิมาลัยนะคะ อันนี้ใส่แค่ประมาณปลายช้อนค่ะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลหล่อฮั่งก้วยนะคะ จะเป็นน้ำตาลแบบไม่มีแคลอรี่ค่ะ อันนี้ใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ สุดท้ายก็ใส่ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่แค่ประมาณปลายช้อนนะคะ นี่ค่ะ ใส่แค่เล็กน้อย แล้วก็อันนี้จะเป็นเบกกิ้งโซดาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว ปอยจะเทใส่กล่องแก้วสำหรับอบนะคะ ปอยใช้เป็นกล่องแก้ว Neoflam อันนี้ค่ะ อันนี้ใช้ดีมากนะคะ ใช้เก็บอาหารก็ได้ ใช้ใส่เตาอบก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปอยจะเอาไปใส่เข้าเตาอบเลยนะคะ สำหรับเตาอบที่ปอยใช้จะเป็น Xiaomi เครื่องเล็กอันนี้นะคะ ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาค่ะ อบนาน สิบหก นาทีนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่ตัวเค้กกล้วยหอมเข้าไปก่อนค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา อบประมาณ สิบหก นาทีนะคะ อันนี้ปอยไม่ได้วอร์มเตาอะไรนะคะ ตั้งไปตามนี้เลยค่ะ สิบหก นาทีแล้วก็เริ่มอบได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมหน้าตาน่าทานมากๆค่ะ ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวปอยจะลองเอาไปตัดดูนะคะ นี่ค่ะ เค้กกล้วยหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาดูน่าทานมากๆนะคะ กลิ่นก็หอมมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองตัดออกมาชิมดูนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเค้กจะเป็นแบบนี้นะคะ รสชาติก็อร่อยด้วยค่ะ หวานน้อยนะคะ ดีต่อสุขภาพ แบ่งทานได้หลายมื้อเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำทานดูนะคะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ